ถึงแม้ว่าเราจะตัดราก คือล้างมาหลายเที่ยวแล้วตัดราก เวลานั่นมันมีอย่างเงี้ย คล้ายๆว่ามีเราต้องลอกบางอย่างออกนี้ มันก็จะมีคราบ มีคราบความสกปรก พอเราตัดรากตะไคร้แล้วเราก็ต้องเอาไปล้างเนี่ย เอาไปล้างอีกเที่ยวหนึ่งให้สะอาด แล้วมาถึงขั้นทุบ คือถ้าทุบแล้วแปลว่าไม่ต้องล้างแล้ว ทุบ ตัด ใส่ ใส่ในกา แต่บางทีบางคนเขา เขาก็อาจจะใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้ คือตัด ทุบ แล้วบางคนเขาก็มัด มัดเอา จะใช้วิธีนี้ได้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ มัด ต้มตะไคร้ ใส่น้ำด้วย ใส่น้ำตาลด้วย ต้มน้ำ ต้มบางอย่างนะ ไม่ต้องใส่เกลือ ถ้าต้มกระเจี๊ยบบางคนก็ก็ใส่เกลือ เพื่อให้รสกลมกล่อม แต่ต้มน้ำตะไคร้ไม่ใส่เกลือ